ลองนึกภาพดู อยู่ๆ ก็มีปลาน้ำลึกโผล่มาใกล้ผิวน้ำตอนกลางวัน ทั้งที่ปกติแล้วพวกมันอาศัยอยู่ในความมืดมิดของมหาสมุทร ที่ที่แรงดันสูงมหาศาลจนเราแทบจินตนาการไม่ออก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะปลาพวกนี้ถูกสร้างมาให้ใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างสุดของห้วงมหาสมุทร แต่จู่ๆ ช่างภาพใต้น้ำชื่อเดวิดจาราโบกูน่า ก็สามารถถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอของปลา anglerfish ตัวเป็นๆไว้ได้ ที่บริเวณนอกชายฝั่งเตเนรีประเทศสเปน ก่อนที่มันจะตายลงไปในที่สุด นี่เป็นครั้งแรกที่มีการบันทึกภาพของปลาชนิดนี้ขณะยังมีชีวิตอยู่ และยังอยู่ใกล้ผิวน้ำในเวลากลางวันอีกด้วย แน่นอนว่ามันทำให้เกิดคำถามมากมายเต็มไปหมด แล้วคำถามที่ทุกคนสงสัยมากที่สุดเลยก็คือ ทำไมมันถึงขึ้นมา ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับปลาชนิดนี้กันก่อนครับ ปลา anglerfish ที่ถูกพบนั้นคือ ปลาแองเกลอร์ฟิชหลังค่อม หรือ Humpback Anglerfish มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Melanocetus johnsonii พวกมันได้ฉายาว่า ปลาปีศาจดำ เนื่องจากมันมีหน้าตาที่น่ากลัว และมีสีดำสนิทเพื่อพรางตัวในความมืดมิดของก้นมหาสมุทร พวกมันอาศัยอยู่ที่ระดับความลึกตั้งแต่ สองร้อยถึงสองพัน เมตร และจุดเด่นที่สุดของพวกมันก็คือ ติ่งเนื้อเรืองแสงที่ยื่นออกมาจากศีรษะ ซึ่งใช้ล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ และขนาดของปลา anglerfish ชนิดนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้ ซึ่งตัวเมียจะมีขนาดอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตร ในขณะที่ตัวผู้มีขนาดเพียงแค่ สาม เซนติเมตรเท่านั้น และเจ้าตัวที่ถูกบันทึกวิดีโอไว้ได้ มันมีขนาดอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร ทีนี้เรามาดูทฤษฎีที่อาจอธิบายได้ว่าทำไมปลาน้ำลึกแบบนี้ถึงโผล่ขึ้นมาใกล้ผิวน้ำ หนึ่งในทฤษฎีแรกๆที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสังเกตเลยคือ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางทะเล โดยเฉพาะปรากฏการณ์เอลนีโญ ซึ่งส่งผลให้กระแสน้ำและอุณหภูมิของมหาสมุทรเปลี่ยนแปลงไปผิดปกติ อาจทำให้ปลาน้ำลึกบางชนิด ขึ้นมาสู่ระดับน้ำที่ตื้นกว่าปกติ เพราะสภาพแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่ เริ่มไม่เหมาะสมสำหรับพวกมันอีกต่อไป หรืออีกกรณีหนึ่งคือ การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำที่อาจพัดพาพวกมันขึ้นมาโดยที่พวกมันไม่สามารถควบคุมได้ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ ปัญหาสุขภาพร่างกายของเจ้าปลาแองเกลอร์ เช่น ได้รับการบาดเจ็บ หรือมีความผิดปกติทางระบบประสาท ทำให้มันสูญเสียความสามารถในการควบคุมการลอยตัว ปกติแล้วปลาน้ำลึกมีโครงสร้างร่างกายที่ออกแบบมาให้รองรับแรงดันมหาศาลของมหาสมุทร หากเกิดความผิดปกติที่ส่งผลต่อการควบคุมแรงลอยตัว ก็อาจทำให้มันถูกดันขึ้นมาสู่ระดับน้ำที่ตื้นกว่า หรืออีกทฤษฎีหนึ่ง มันอาจพยายามหนีจากนักล่าที่อยู่ในระดับความลึกเดียวกัน หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เจ้าปลาที่มีหน้าตาน่ากลัวนี้หนีเตลิดขึ้นมาบนผิวน้ำได้ คุณผู้ชมลองคิดกันเล่นๆก็ได้ว่า เจ้าปลาแองเกอร์ตัวนี้มันหนีอะไรขึ้นมา ลองคอมเมนต์มาให้เฮียหน่อยนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่เฮียพูดมาทั้งหมด มันก็เป็นแค่เพียงทฤษฎีเท่านั้น ซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดมายืนยัน แต่การที่ปลา Anglerfish โผล่ขึ้นมาใกล้ผิวน้ำขนาดนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่มันก็ทำให้เราเห็นว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมาย ที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึก ที่เรายังไม่เข้าใจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม หรือพฤติกรรมลึกลับที่ไม่เคยถูกบันทึกมาก่อน เหตุการณ์นี้เหมือนเป็นการตอกย้ำว่า โลกใต้ทะเลยังมีความลึกลับอีกมากมาย ที่รอให้เราไปค้นพบอยู่ หรือไม่แน่บางทีตอนนี้ โลกของเราอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ ในขณะที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย